คลิปนี้ก็จะเป็นการสุ่มคุกกี้แสงจันทร์การันตีรอบที่ 5 นะครับ ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเราร้าน CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆ ถูกกว่าเติมเงินเอง ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าผมก็เติมกับร้านนี้เป็นประจำเลย ถ้าใครสนใจเติมเกมมือถือสามารถติดต่อทางร้านได้เลย ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ก่อนจะเข้าการันตีรอบที่ 5 เนี่ยผมต้องเล่าก่อน คือตอนนี้เพชรผมเหลือแค่ 20,000 ถ้าใครจำได้ตอนการันตีรอบ 4 ผมน่าจะมีประมาณ 200,000 บวกลบ ถามว่าเพชรหายไปไหนแน่นอนนะครับ เราไปสุ่มมานะครับ ตอนนั้นหัวร้อนมากแบบเฮ้ย อยากได้แสงจันทร์จากตู้สุ่มคุกกี้จัง ปรากฏว่าไม่ได้แสงจันทร์เลยนะ กดไป 200,000 เพชร ได้ Black Pearl 1แล้วก็นางฟ้าทะเลมา 1 แหมเป็น legendary 2ตัวแต่ไม่ออกแสงจันทร์เสียดายเสียดายนะครับ เนี่ยออก Black Pearl มา ก็ดีได้ Black Pearl มา แต่เสียดายตรงได้นางฟ้าทะเลนี่แหละ ที่มันไม่ได้ใช้ นอกนั้นก็ติดข้อดีอย่างหนึ่งได้นักพยากรณ์ติดมาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็แม่งโคตรซวยเลยนะครับ ก็คือตั้งแต่แผ่นนี้มาผมน่าจะสุ่มไปประมาณ 5-6 แสนเพชรแล้วมั้ง คิดว่านะ ยังไม่ได้ซอเบกับเขาบ้างเลย หรือตั้งแต่วันที่อัปเดตมาเนี่ย ตอนนั้นผมน่าจะสุ่มไปแสนสองแสนมั้ง รวมไปกดเกือบจะล้านเพชรแล้วนะครับ ยังไม่เคยได้ซอเบกับเขาเลย เหมือนในดีผมไม่ค่อยถูกกับซอเบเลยนะครับ อันนี้นอกเรื่องมาไกลแล้วกลับเข้าเรื่องของเราต่อ ตอนนี้ผมต้องการแสงจันทร์ทั้งหมด 3 ตัวเพื่อขึ้น 5 ดาว ซึ่งถ้าอยากจะให้มันจบในการันตีรอบนี้เนี่ย ผมต้องได้แสงจันทร์ก่อนการันตี 2 ตัว แล้วก็การันตีอีกตัวหนึ่งขั้นต่ำนะครับ เพื่อขึ้น 5 ดาว ถ้าได้มากกว่านี้ก็ดีจะได้ทำขึ้น 6 ดาว 7 ดาว แล้วก็ถ้าขึ้น 5 ดาวในคลิปนี้เลยก็จะดี เพราะว่าเราจะได้เติมแพ็คเจ้าตัว 5 ดาวกัน ถ้ามันได้เสียมากเลยอ่ะ คือถ้าไม่ได้รอบนี้เราต้องไปการันตีรอบที่ 6 นะครับผม มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม รอบแรก let's go ฟับ เป็นโอ้โห sparking นะครับ กดต่อครับ มาไหม โอเค โอ้ยยังไม่มานะครับ เสียวจังวะ รอบนี้ขอเฮ้อะ 1 ตัวก็ยังดี 2 ไปเลย 2โอ้ย เสียวมากนะครับ คือณตอนที่อัดคลิปนี้เนี่ย แพ็คที่มันได้ตัวแสงจันทร์คุ้มๆอ่ะ ผมลูดไปเกือบหมดแล้วนะครับ เอาให้ดูนะครับ เนี่ย ไอ้ตรงนี้ volume 2ผมลูดไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็ร้านแสงจันทร์กดครบหมดทุกอันแล้วเหมานะครับ แล้วก็มันมีแพ็คเลือกของอ่ะ ผมเลือกตัวสุ่มแสงจันทร์มาหมดเลย ก็คือเหมานะครับ ก็คือแพ็คที่มันได้ตัวสุ่มเยอะๆอ่ะ ผมเหมาเกือบจะหมดแล้วนะครับผม ถ้ามันไม่ได้5ดาวนะ น่าจะรอกันนานอยู่อ่ะ มา ขอ5ดาวเฮ้อคลิปเนี้ย โอ้ยมา2ก้อน ไม่มา2ตัววะ โอ้ยขอตำนานสักทีนึงเหอะ 2ตัวก่อนการันตีอ่ะ สักครั้งหนึ่ง สักครั้งหนึ่ง โอ้โห สักครั้งหนึ่งจะเป็นอะไรไป ไม่มาเว้ยนะครับ กดต่อ ฟับกระหารตัวอุ้ยมาอีก2 เราต้องการ2ตัว ขอ2ตัวเฮ้อะ มาเฮ้อะ โอ้ย ชิบหายแล้ว100แล้ว มาไหม ไม่มานะครับ กดต่อครับ ฟับ มากดทีละหนึ่งเผื่อมันอาจจะออกตอน125พอดี โอ้ยลุ้นมากเลยอ่ะอยากได้ โอ้ยลุยต่อครับ ซึ่งถ้าคุณอยากรู้ว่าเอ้ยผมรูดแสงจันทร์ไปทุกแพ็คมันกี่บาทก็คำนวณในเกมเอาได้เลยนะครับ ก็อาจจะน้อยกว่านั้นหน่อย เพราะว่าผมเติมกับร้านคุกกี้แลนด์นะครับ แต่คือก็นั่นแหละ แต่ ก็หนักอยู่ เพราะมันรูดมาเกือบจะทุกแพ็คแล้วนะครับ โอ้ยกดทีละหนึ่งยังนี่ผมเปิดใจกับมันแล้วนะ กดทีละ10ต่อ มาเฮ้อะโอ้มา2ก้อนนะครับ มาเว้ย กดต่อโอ้โห ขอสักตัวหนึ่งก่อนการันตีก็ยังดี โอ้ยลุ้นชิบหายเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้เป็นวิกกี้เวนะครับ170แล้วครับ โอ้ยมันโหลดช้าๆผมนึกว่ามันมา โอ้ยอ่ะขออีกทีหนึ่งกดแบบทีละหนึ่ง มาไหมเนี่ยโอ้โห โอ้อยากได้5ดาวมากเลยอ่ะโอ้ย มาเหอะมาเหอะมาเหอะ โอ้ มาไหมไม่มานะครับ โอ้ยกดทีละ10ต่อ เฮ้ยรอบที่20แล้วว่ะโอ้เป็นไงโมโคโต้ โอ้ มาเหอะเร็ว เร็วละชิบหายแล้ว เดี๋ยวว่าได้2ตัวเลย1ตัวก็ยังไม่มา กดต่อ มาเร็ว เฮ้ย3 3เฮ้ย โอ้ไม่มา ชิบหายแล้ว เฮ้ย โอ้ยหมุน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 อย่างนี้โอ้พ่อมดไปไกลๆเลยโอ้ กดไป โอเคโอ้ยอ่ะรอบนี้อ่ะชุดสุดท้ายของคลิปนี้ โอ้แม่งตามแบบนี้ไม่มีโอ้ my god โอ้ เศร้าเลย โอ้ โอ้โหไม่ได้สักตัวเลยอะรอบเนี้ย ไม่มีคำพูดอะไรเลยจริงๆนะครับตอนนี้ ขาดตั้ง32ก้อนนะครับ เยอะมากนะครับ32ก้อนเนี่ยก็คือ ถ้าการันตีรอบหนึ่งมันได้20ใช่ไหมแล้วก็ คือตอนนี้พวก quest จากแพ็กอะผมเก็บไปไกลมากนะครับ คืออันเนี้ย Moonlight Pass ผมเหลืออีกก้อนเดียวหรือไม่มีแล้ววะ ไม่มีแล้วนะครับก็คือผมจะไม่มีหินแล้วแล้วเพชรผมก็หมดแล้วด้วยเพราะว่าเราสุ่มไป ตรงนี้จะได้อีก5ก้อน ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ quest อันนี้ที่เหลือคงต้องไปตามเก็บ หมดแรงเลยจริงๆเจอแบบเมื่อกี้ไปนะครับโอ้โหมัน โอ้โห เครียดเลยเจอแล้วเครียดเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็เดี๋ยว คงตอนนี้การันตีรอบที่5ใช่ไหมผมคงเอาการันตีรอบที่6แน่นอนอยู่แล้วนะครับเผลอๆอาจจะมี7ด้วยตอนแรกว่าจะจบรอบที่5นะถ้ามันไม่ตอนแรกว่าจะจบรอบที่6ถ้ามันครบ5ดาวตั้งแต่รอบนี้ก็คือสมมุติตอนแรกวางแผนว่าถ้ามัน5ดาวรอบนี้ปุ๊บ แล้วก็เติมแพ็ค5ดาวได้1ตัวแล้วก็เราก็จะพักแพ็คแสงจันทร์เพราะว่าเราลูดมาเกือบหมดแล้วนอกนั้นคือมันจะเป็นแพ็คแบบ ได้ของอย่างอื่นติดมาซึ่งไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่คือผมไม่ต้องการไงผมต้องการแค่แบบตัวสุ่มแสงจันทร์เท่านั้นอ่ะอย่างเดียวเท่านั้นเลย ซึ่งมันหมดแล้วอ่ะเนี่ยคือณตอนนี้แพ็คที่ผมเหลือที่ผมยังสามารถเติมเพื่อหาตัวสุ่มแสงจันทร์ได้ก็จะมีอันนี้นะครับแล้วก็มี เจ้าตัว คิตตันจัดเต็มนะครับผมคิตตันจัดเต็ม ซึ่งคิตตันจัดเต็มเนี่ยราคามันจะสูงหน่อยนะครับผม คือผมอาจจะคือถ้าเราไม่ได้เป็นวานที่เหมาทุกแพ็คเนี่ยผมจะส่วนตัวผมเองอ่ะผมจะพยายามเลี่ยงแพ็คนี้นะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ะ โอ้แต่มัน นั่นแหละ <sighs> ผมแล้วก็เศร้าตรงนี้ผมก็ซื้อมาหมดแล้วนะครับมันณตอนที่อัดคลิปนี้เนี่ยมันจะมีแพ็คที่มันเติม3รอบแล้วได้อันนี้ซึ่งผมมองว่า มันอาจจะแพงเกินไปหน่อยสำหรับผมแล้วมันไม่ได้เพชรไม่ได้อะไรเลยมันเน้นท็อปปิ้งซึ่งท็อปปิ้งผมก็คิดว่ามีเยอะในระดับหนึ่งคือคนที่จะเติมแพ็คนี้เอา3รอบก็คือแบบว่าคนที่จะเอาแบบ10ดาวเร็วที่สุดอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่ได้จะเอาขนาดนั้นผมอยากให้มัน5ดาวแล้วเราจะได้ จบมาเร็วๆหน่อยนะครับ อ๋อไม่ถึงเว้ย อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวผมคิดว่าหลังจากนี้การันตีรอบที่6คงอาจจะไม่ได้อัดตุ้มเดียวคงอาจจะเป็นทยอยทยอยเอานะครับก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไปแล้วกันนะครับสวัสดีครับ